เข้าเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเอาก่อน เข้า โอ้ อาเป้า จังเลยอ่ะ เอาจังเลยเอาเอาเข้าดิ มานี่หัวใหญ่นี่หนึ่งหัวเลยเอาเข้าดิออกมาโอ้โห โอ้โห ขยันยังไงจะหัวไหนให้ได้นะ อ่ะ อืม เดี๋ยวอืมได้ละ เข้าเข้า เข้าเข้า มันกอเดียว เข้าเอ้ยโอ้โห โอ้โห มันกอเดียวนะ ใหญ่มากเลย อืม อืม ปลูกใช้หลุมปลูก เอาเข้าเนี่ย โอ้โหช่วยตายไหมเอาเข้า เออนะเอาหัวให้ได้ เข้า เข้ามีช่วยไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยหัวเนี่ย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 ดึงแล้วเนี่ย หมดแล้วมั้งเนี่ยฮะ หมดแล้วมั้งแซ็ก อืม หมดแล้ววะ ฮะ หมดแล้วโอ้มันก็มีนอกหลุมมันมีนอกกอ อืม หมดแล้ว อะปัง <laughs> อะจอง ขอบคุณมากครับผม <laughs> ผู้ชมน้องๆมีความสุขครับคลิปแบบนี้ อย่าไปซีเรียส คลิปลุงมีแต่แบบนี้นะครับ ชอบก็เห็นไม่ชอบก็ไม่เห็นอ่ะเป้า บันเทิงซะมากนี่ได้ได้ได้เดือนนะโอ้โหเดือนนะ โอ้โห